สวัสดีทักทายจากประเทศนอร์เวย์ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจ้ะทุกคน กลับมาจากทำธุระอาจารย์นะคะ เห็นว่าภาพข้างทางสวยดีนะคะ ก็เลยจับกล้องจับภาพมาให้ทุกคนได้เห็นสักนิดนึงนะคะ ประเทศนอร์เวย์ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็เหมือนกับหลายๆประเทศอะจ้ะ คือฝนตกอากาศอากาศแย่เนาะ อากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวิวทิวทัศน์ของประเทศนอร์เวย์ก็ยังมีให้ชมสวยงามประมาณนี้จ้ะ เห็นป่าข้างทางแล้วอยากจะเก็บเห็ดจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเรามาเจาะดูกันนะคะว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บหรือเปล่านะป่าหน้าป่าสวยอะป่าน่าจะมีเห็ดอะจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราจะจอดรถนะคะไปดูที่ว่าจะมีเห็ดให้เก็บไหมนะคะโอ๊ยตายแล้วจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ ป่านอร์เวย์เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังจ้ะนะคะ เข้าป่ามาก็เจอแล้วจ้ะนะคะ ดอกเห็ดยังสวยอยู่จ้ะทุกคนดูจ้ะนะคะ ขนาดฝนตกทุกวันนะคะ ตกติดกันทุกวันเลยนะ ก็ยังมีเห็ดให้เก็บจากป่านอร์เวย์เนี่ยเลิศมากนะคะ เห็ดก็ดอกสวยๆจ้ะทุกคนนี่ขนาดโดนน้ำฝนนะคะ ทุกวันทุกวันมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะ เขาก็ยังยืนสง่าอยู่จ้ะนะคะ เออดิฉันก็บ้าจ้ะไม่ให้ฉันบ้าได้ยังไงเข้าป่าเมื่อไหร่นะคะก้าวขาเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะ มันเก็บสนุกไงทุกคน อืมมันเก็บสนุกจ้ะนะคะ วันนี้ก็อากาศแย่นะคะ คุณแฟนบ่นเมื่อสักพักจ้ะนะคะ ก็เหมือนที่บอกต้นคลิปไปจ้ะนะคะว่าดิฉันไปทำธุระมาเห็นป่าหน้าเข้าดิฉันก็เข้าจ้ะเข้ามาก็ไม่ผิดหวังเห็นไหมอ่าเยอะเลยทุกคนดูดูดูจ้ะนะคะ อ่าเห็ดมันปูเนาะนะคะ ดูจ้ะนะคะ อากาศก็แย่ๆนะคะ แต่ว่าอ่าดิฉันเข้าป่าแล้วมีความสุขจะดูจ้ะเอ่อทุกคนดูว่าจะเจออะไรนะคะ เธอหลงอยู่ได้ยังไงนี้เห็ดผึ้งหวานหมดฤดูของเธอไปนานแล้วจ้ะนะคะ แต่ว่าเอ่อเขาไม่ค่อยจะสวยแล้วจ้ะเขาน่าจะเสียแล้วนะคะนี่ไม่เอานะจ๊ะแค่เก็บให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้จะมาเอาแค่เห็ดมันปูจ้ะนะคะเอาวางให้เขา เอ่อมีเชื้อต่อไปนะ เก็บเห็ดมันปูดีกว่าจ้ะทุกคนจ้ะดูจ้ะนะคะอืมนี่ขนาดฝนตกเหมือนที่บอกจากฝนตกทุกวันฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ ดูจ้ะดอกมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยอ่ะอืมอดใจได้ยังไงล่ะอืมก็ต้องเก็บไปสักหน่อยจ้ะเอาวันนี้ก็จะเอาไปไปจะพอทานนะจ้ะนะคะอ่าเอาแค่แกงหม้อเดียวทานคนเดียวก็พอแล้วเนาะ เก็บเห็ดในป่านอร์เวย์เก็บไม่ยากจ้ะเก็บสนุกเก็บเพลินจ้ะนะคะ เพราะว่าป่าเขาสะอาดจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ แล้วก็เห็ดก็จะอยู่ซุ้มกันแบบนี้จ้ะนะคะอืมบางครั้งดิฉันก็เก็บเพลินนะว่าจะเอาแค่หม้อเดียวแต่ว่าเกินจ้ะเกินจ้ะนะคะเออหยุดใจไม่ไหวเออเยอะเกินจ้ะเนี่ยดูเธอดูสินะคะอืม จ้ะทุกคนจ้ะนะคะดิฉันจะพยายามที่จะไม่เห็นพวกเขาแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเก็บ เอ่อเยอะไปเดี๋ยวก็ทานไม่หมดเนาะนะคะอ่าแล้วคุณแฟนวันนี้คุณแฟน อ่าก็มาด้วยจ้ะนะคะเดี๋ยวอ่าแกจะรอแกจะเบื่อเอานะคะดิฉันก็จะเอาแค่ อ่าตะกร้าน้อยๆที่ติดรถไว้อ่าประจำนะคะอืมก็เต็มตะกร้านี้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านเอาไปแกงทานกันจ้ะนะคะอืม เกือบเต็มตะกร้าน้อยๆของดิฉันแล้วจากตะกร้านี้ดิฉันมีไว้ในข้างหลังรถตลอดเลยนะคะอ่าวันนี้ก็ได้มีโอกาสใช้เขาอีกแล้วจ้ะนะคะอืมเกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้ะทุกคนจ้ะนะคะเต็มตะกร้าแล้วก็ไปแล้วจ้ะนะคะอ่ะลงมาแล้วจ้าทุกคนนะคะพอแล้วจ้ะนะคะแค่เต็มตะกร้าตะกร้านี้ก็ก็ได้พอทานพอแกงแล้วจ้ะนะคะดูอากาศจ้ะทุกคนจ้ะแย่มากเลยนะคะฝนตกจ้ะฝนตกทั้งวันนะคะดิฉันก็บ้าเข้าป่าเนาะเออไม่บ้าได้ยังไงนะดูดูสินะคะอ่าเห็ดดอกงามๆสวยๆขนาดนี้นะคะเอาเลยจ้ะทุกคนจ้านะคะขอบคุณที่ตามมาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันก่อนขอบคุณขอบคุณจากใจจ้ะที่
ฉันก็ต้อง
ติดตาม ชีวิตของสาวบุรีรัมย์ตลอดมานะคะก่อนจบคลิปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะชมบรรยากาศสวยๆท้ายๆคลิปกับสาวบุรีรัมย์จ้านะคะสวยงาม